สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha channel นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านหน่อยนึงค่ะ เผื่อว่าจะได้มีอายุยืนยาวตามที่สหรัฐอเมริกาเขาวิจัยไว้ว่า ถ้าเราพูดเรื่องของคนอื่นวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ วันนี้นำผู้ฟังมาตามติดเรื่องของชีวิตของพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชนะคะ ดาราดังที่เป็นข่าวคึกโครม แล้วเธอต้องประสบกับภาวะวิกฤตในชีวิตนะคะ พิงกี้เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2529 ที่โรงพยาบาลเพชรเวชกรุงเทพมหานครนะคะ เธอมีพี่ชาย2คน โดยเธอเป็นบุตรสาวคนสุดท้องนะคะ ก็คือคนเล็กของนายสมานกับนางสุรินยาชัยเดช พิงกี้เนี่ยมีหลายเชื้อสายนะคะ เชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ แล้วก็ปากีสถาน บิดาของพิงกี้เป็นมุสลิมที่มีเชื้อสายจีน เธอจึงนับถือศาสนาอิสลาม ตอนที่เธอเป็นเด็กนะคะ เธอเข้าเรียนที่อนุบาลที่โรงเรียนพระหฤทัยพัฒนเวช ประถมและมัธยมที่โรงเรียนเพนสมิธนะคะ แล้วก็อุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียง 7 ขวบนะคะ จากการชักชวนของแมวมอง ขณะที่เดินเล่นกับครอบครัวที่ห้างสรรพสินค้า เพราะว่าที่นั่นก็จะมีคนที่เป็นแมวมอง เขาจะเล็งดูว่าคนที่มีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อก็จะชักชวนมาถ่ายโฆษณาหรือมาเป็นดารานะคะ โดยพิงกี้เริ่มการถ่ายโฆษณา แล้วก็มีผลงานเริ่มจากผลงานโฆษณาเรื่อยมานะคะ จากนั้นก็มีผลงานจอแก้วเริ่มจากช่อง 3 คือเรื่องไฟในดวงตา ซึ่งตอนนั้นรับบทเป็นลูกของจันจิรา เพราะเธอยังเล็กอยู่แค่ 7 ขวบเองนะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยเล่นละครช่อง 7 เรื่องแรกก็คือวันนี้ที่รอคอย ส่วนเรื่องที่ทำให้พิงกี้เป็นที่รู้จักและก็โด่งดังมากนะคะ ตอนนั้นก็คือตอนที่เธอรับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเล็กอะค่ะ คือในเรื่องดาวพระศุกร์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2543 เนี่ย พิงกี้ก็เริ่มมีผลงานเพลงออกมา แนวป๊อปอะค่ะ ในวงชื่อวงบักบันจี้กับเพื่อนอีก3คนก็คือวนัสนันท์ธรรมบูรณวงศ์ธัญญาพุ่มอ่อน แล้วก็เจนนิเฟอร์ชวโนวานิชนะคะ พอปี 2544 ก็เริ่มเล่นละครเรื่องปิ่นไพร แล้วก็ต่อด้วยละครเรื่องกษัตริยา รับบทเป็นมณีอินมเหสีของพระเอกาทศรสนะคะ หลังจากนั้นเธอก็แสดงละครเรื่อยมาผลงานของเธอนะคะ ได้รับรางวัลนาคเนศ เมื่อปี 2565 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องเรือนร่มงิ้วทางช่อง 8 นะคะ และรางวัลอีกมากมายนะคะ ซึ่งเธอก็มีหลากหลายรางวัลที่ได้รับนะคะ ตอนที่เธออยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะ ในปี 2553 คุณผู้ฟังก็คงได้ยินข่าวใหญ่นะคะ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเธอ โดยที่เธอตกเป็นข่าวเรื่องความสัมพันธ์กับ สามีของธัญญาหรือธัญเรศเฮงตระกูลนะคะ คุณสัญชัยเฮงตระกูลนะคะ โดยตกเป็นข่าวว่าไปเป็นเมียน้อยของสามีคุณธัญญานะคะ ทำให้เธอหายไปจากวงการพักหนึ่ง แล้วเธอก็ไปเริ่ม เล่นภาพยนตร์อินเดียนะคะ ที่ไปที่ประเทศอินเดียตอนนั้นนะคะ โดยในปีพ.ศ. 2555 ห่างไป 3 ปี พิงกี้ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยรับบทนางเอกในละครเรื่องทองประกายแสด แล้วก็มารับบทบาท เป็นนางร้ายครั้งแรกในเรื่องมารยาริษยานะคะ ซึ่งช่วงนั้นเธอก็รับหนังที่อินเดียแล้วก็ในไทยอยู่ ช่วงที่มีการพิพาท ระหว่างเธอกับธัญญาทำให้มองหน้ากันไม่ติด แต่หลังจากนั้นเมื่อปี 2561 นะคะ พิงกี้กับธัญญาก็ได้มาทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในปักใต้ชื่อว่า เที่ยวให้สุดปักหมุดแดนใต้นะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นคนจัด ซึ่งความบาดหมางสองคนนั้นก็ได้บอกว่าได้อโหสิกรรมต่อกัน แล้วก็ไม่มีเรื่องบาดหมางใจต่อกันอีกนะคะ หลังจากนั้นสองคนนั้นก็ ไม่มีข่าวเรื่องของการ บาดหมางกันอีกเลย ต่อมาเมื่อวันที่ 12 กันยา พ.ศ. 2557 พิงกี้ก็ได้แต่งงานกับ สามีของเธอนะคะ คือคุณอิทธิชวลิตธำรงนะคะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อยู่ในพัทยาชลบุรีนะคะ โดยการแต่งงานเนี่ย เนื่องจากพิงกี้เนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็แต่งตามธรรมเนียมศาสนาอิสลามนะคะ แต่ว่าสามีเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนศาสนา มานับถืออิสลามนะคะ สามีเขาก็ยังคงศาสนาเดิมของเขาอยู่ แต่ก็ ครองชีวิตคู่กันอยู่มาได้ไม่นานนะคะ ทั้งคู่ก็แยกทางกันตอนเดือนตุลาพ.ศ. 2560 นะคะ ซึ่งก็ประมาณแค่ 3 ปีเองนะคะ พิงกี้ไม่มีลูกกับสามีนะคะ และหลังจากนั้นพิงกี้ก็กลับมาทำงานในวงการอีกครั้งนะคะ เป็นการรับเล่นหนัง รับเล่นละคร ซึ่งละครที่พิงกี้เล่นค้างอยู่ก่อนที่จะมีเรื่องในปี 2565 ที่เป็นข่าวอื้อฉาวอีกครั้งในชีวิตของพิงกี้ นั่นก็คือละครเรื่องแก้วกินรี ซึ่งตอนนี้ก็กำลังออกอากาศอยู่นะคะ พิงกี้ก็รับบทเด่นอยู่ค่ะในเรื่องนี้ ก็คุณผู้ฟังก็ไปลองติดตามชมกันได้นะคะ ละครกำลัง on air อยู่ยังไม่อวสานนะคะ แล้วเมื่อช่วง ปลาย ปีนี้ค่ะ สิงหา 2565 เนี่ย พิงกี้ก็เจอกับมรสุมอีกลูกค่ะ ลูกใหญ่ในชีวิตก็คือ พิงกี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแชร์ forex อะค่ะ แชร์ลูกโซ่ เขาบอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ศาลสั่งฟ้อง โดยที่เมื่อศาลสั่งฟ้องศาลตอนนั้นเป็นศาลอาญานะคะ ศาลอาญาก็ไม่ได้ให้ประกันตัวนะคะ พิงกี้ก็เลยต้องโดน อยู่ในคุกประมาณ 3 เดือนนะคะ 2-3 เดือน ซึ่งตอนนั้นพิงกี้มีความผิดในฐานเจตนาทุจริตหลอกลวง โดยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ผ่านระบบเว็บไซต์ ซึ่งเป็นแชร์ forex อย่างที่บอกนะคะ โดยเชิญชวนผ่านทั้ง Facebook แล้วก็ ช่องทางอื่นๆนะคะ ให้คนประชาชนเนี่ยนำเงินมาร่วมลงทุน โดยบอกว่า พิงกี้เป็นดาราเนี่ยก็อาศัยการที่พิงกี้มีชื่อเสียง ก็เลยเชิญชวนคนเนี่ยไปลงทุนโดยซื้อขาย forex เนี่ยค่ะ เป็นการขายเทรดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ ซึ่งความเชื่อมโยงในคดีนี้พิงกี้มีภาพถ่ายร่วมกับผู้บริหาร forex 3D แล้วก็พี่ชายของพิงกี้ก็เคยโพสต์การชวนคนลงทุนใน forex 3D เป็นหลักฐานอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งการตรวจสอบเส้นทางการเงินของพิงกี้แล้วก็ครอบครัวก็พบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ forex เนี่ยค่ะ พิงกี้ก็ต้องนำเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยไปชี้แจงต่อศาลนะคะ ซึ่งเอกสารหลักฐานที่นำไปก็ไม่เพียงพอ ดังนั้น เมื่อวันที่ 3 มีนานะคะ ในปี 64 เนี่ย ตอนที่ DSI แจ้งข้อหาพิงกี้กับครอบครัวรวม 3 ข้อหาดังกล่าวมาแล้วนะคะ เธอก็เลย ถูก ศาล สั่งฟ้องนะคะ เมื่อวันที่ 18 สิงหาอย่างที่กล่าวมาว่าร่วมกัน หลอกลวงโดยการโฆษณาชวนเชื่อต่อประชาชนนะคะ ให้ไปร่วมลงทุนใน forex 3D โดยมีผู้เสียหายจำนวนถึง 9,824 คน แล้วก็มูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมด 2.4 พันล้านนะคะ 2,400 ล้านบาทนะคะ และศาลอาญาก็ไม่ให้ประกันตัวอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ พิงกี้ก็ถูกส่งเข้า ทัณฑสถานหญิงกลาง ตอนแรกอะค่ะ ตอนแรกศาลก็ไม่ให้ประกันตัวก็อยู่ในคุกนะคะ ก็ปฏิบัติตัวเหมือนกับ นักโทษทั่วๆไปที่อยู่ในคุกจนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย ทนายก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ ขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ โดยยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็ค 5 ล้านบาท ศาลอาญาพิจารณามีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ พร้อมกำหนดเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็หากเปลี่ยนถิ่นฐานก็ให้แจ้งต่อศาลภายใน 7 วัน แล้วก็ให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งศาลออกมานะคะ พิงกี้ก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่ง ก็กลับมาอยู่อย่างเงียบๆนะคะ ซึ่งเดิมก็เคยมีข่าวว่าพิงกี้เนี่ยมีบ้านอยู่2หลัง ก็คือบ้านที่ซอยโชคชัย 4 นะคะ แล้วก็บ้านราคา 12 ล้านที่ประกาศขายไป ทราบว่าตอนนี้ข่าวนะคะ ข่าวของคุณมดดำที่เสนอว่าพิงกี้ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้วเนื่องจากว่าบ้านที่โชคชัย 4 อะค่ะ พิงกี้เคยอยู่ตอนเล็กๆ แต่ตอนนี้ก็เป็นบ้านของกลายเป็นบ้านของพี่สะใภ้ไปแล้วนะคะ แล้วก็บ้านที่ประกาศขายก่อนที่ถูกจำคุกกันนะคะ 12 ล้าน อันนี้ก็ขายไปแล้ว ก็เลยต้องมาเช่าบ้านอยู่กับพ่อหลังที่ออกมาจากเรือนจำอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ ข่าวว่ายังไม่รับงานใดๆนะคะ ก็ใช้ชีวิตในการปฏิบัติธรรมอะค่ะ ก็คือ ของมุสลิมเขาก็ถือตามคำสอนขององค์อัลเลาะห์นะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่มัสยิดเป็นหลัก แล้วก็ ข่าวลือที่ว่า 5 ล้านเป็นแค่เชียร์เช็คอะว่าสามีเก่าเป็นคนช่วยประกันมาให้ อันนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่บางข่าวเขาก็บอกว่าเงินเนี้ยได้มาจากการแสดงละคร ซึ่งพอละครออกอากาศ เงินมันก็จะได้มา กระแสหนึ่งบอกว่าได้มาจากเงินจากการแสดงละครนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเงินที่สามีเก่าช่วยหรือว่าเป็นเงินละครกันแน่ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือพิงกี้ยังไม่รับงานใดๆนะคะ ก็เก็บตัวเงียบปฏิบัติตัว เพื่อที่จะสงบจิตสงบใจก็ คุณผู้ฟังคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เอามาเล่าเพื่อที่จะให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนว่าในภาวะที่ทุกคนเนี่ยเจอวิกฤต ใครคนใดคนหนึ่งเจอวิกฤตที่หนักๆกับชีวิตนะคะ มันยังไงก็ต้อง ทำใจตัวเองเพื่อที่จะ อยู่กับความเป็นจริงให้ได้ แล้วก็ มันต้องผ่านไปได้ค่ะ มันจะผ่านไปยังไงไม่รู้แต่มันก็ต้องผ่านไปได้อะค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนโชคดีแล้วนะคะ อย่าได้เจอกับวิกฤตในชีวิตของตัวเองเลย หรือถ้าใครที่เจอวิกฤตก็ขอให้ผ่านไปให้ได้อะนะคะ ต้องพยายามทำใจตัวเองให้ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง Srrhaก็พยายามที่จะหาเรื่องเล่าหลากหลายมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ